สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Joe and น้ำ in NYC ค่ะ วันนี้โจไม่อยู่ก็มีแต่น้ำคนเดียวนะคะ วันนี้ค่ะ เรามีเพลงใหม่ของ Girl Generation Forever One ค่ะ ซึ่ง Girl Generation เนี่ย เราอ่ะเป็นติ่ง Girl Gen ตั้งแต่สมัย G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  Baby Baby Long time ago นะคะ เพลงแบบนานมาก แล้วตอนนี้เราก็เพิ่งกลับมาฟัง <laughs> เหมือนแบบห่างหายไปแต่ก็ยังรักอยู่ ก็เพิ่งกลับมาตาม ตอนนี้เขามีซิงเกิลใหม่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง Girl Generation Forever One ค่ะ ไปค่ะ โอ้ยูนาสวยมากหู mood and tone ดีอ่ะ โอ้ทิฟฟานี่ โอ้ยเทยอนสวยมากลูก เสียงเทยอน โอ้ยน้องโซยอน เฮ้ยจำชื่อคนนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ยูนาสวยมากอะยูริ โฮรินไฮโยริน Girl Generation ก็คือ Forever One สมชื่อจริงๆ อุ้ยทิฟฟานี่สวยขึ้นเยอะเลยอะสวยอยู่แล้วว่ะ เสียดายเจสสิก้าไม่อยู่แล้วเนาะ Yes แน่นอน still forever one โหยูริสวยมากเลยอะ Everyone everyone โห สวยแพงมากค่ะทิฟฟานี่ โห นี่ นางไปเล่นหนังมานี่กลับมาแล้ว สวยทุกคน ฮิโยริน โห น้องสวยอะดูหนังของน้องจิกจิน จิกจิน น่ารักอะเทยอนอะตัวเล็กอะ ชอบชุด เป็นดาราเบอร์ใหญ่กันหมดแล้วว่า We still one เพลงเข้าติดหูอีกแล้วค่ะ Everyone everyone โห ชุดนี้ก็ดี ดีทุกชุด อุ้ยซันนี่ ชอบสีผมซันนี่อ่ะ สมมงค่ะ ได้มงไปเลยค่ะ โหน้องสวยมาก
내게 말했 어.
ฮยอน
다시 태어나도 널 사랑할게. 'Cause we are
อยากได้ชุดนี้
Ooh, I love 너의
โอ้มีพลูด้วย
내 전부인 너. 우리는 영원. We are one. 그 전율 속에 뜨거운 맘을 던져. Just like a love bomb. We are one. 'Cause we are
โอ้นางแต่งหน้าสวยว่ะ
It's now
Everyone, everyone. Girls' Generation 소녀시대 Forever One จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Girls' Generation Forever One คือยังไงก็เป็น Girl Group ในใจ Forever One Number One ของเราเสมอ เพราะว่า Girl Gen นี่เราเคยไปดูคอนเสิร์ตที่ราชมังเมื่อนานมาแล้วที่เขามาเล่นแบบว่า K-pop เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะหลายสิบปีมาแล้ว แล้วก็ชอบอ่ะ คือน่ารักเป็นวงที่มี member เยอะมากแต่เราจำชื่อได้เกือบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบมาออกรายการเล่นละครเล่นหนังยุนอาซูยอนอย่างเงี้ย ก็คือไปซูยอนคือไปเล่นละครกันหมดแล้วทุกคนเนี่ยเพิ่งดูละครล่าสุดของน้องจิกจินที่เป็นแบบว่าเทพธิดาพยากรณ์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เมนเราเอาจริงเมนเรามีใครบ้างอ่ะมียุนอา มีเทยอนเพราะเทยอนเสียงเพราะแล้วก็น้องโซฮยอนไม่รู้ขอโทษนะถ้าเรียกชื่อน้องผิดเพราะ ปกติไม่เคยเรียกชื่อจริงเวลาพูดก็น้องน้องน้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องเป็นน้องเล็กไง เราก็อยากก็เพลงนี้ก็คือ mood and tone สดใสร่าเริงเป็นแนวโซโยซิเดเนาะแล้วก็แบบอลังการแบบแพง grand คือสมมงสำหรับ Girls' Gen มากก็คือเป็น T-pop อันดับต้นๆของ K-pop ครองตำแหน่งได้นาน คือค่ายนี้คือ girl group boy band คือนานมากค่ะ เป็น 10 ปี up SJ 10 ปี up Girls' Gen 10 ปี up แล้วเราก็คือตามมาเป็น 10 ปี ก็อาจจะมีเว้นวรรคบ้างไปวงนู้นวงนี้อาจก็ยังกลับมาอยู่ดี ยังไงก็อยากให้ทุกคนสนับสนุน Girls' Generation กับเพลง Forever One กันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเพลงใหม่ ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเรามาทำ reaction กันอีก วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Forever One <laughs> เหมือนเพลงอะไรนะ